สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันชาวีวานิชสุรางค่ะวันนี้เจอกันวันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงอยู่ในช่วงวันหยุดยาวสืบเนื่องจากนำเอาวันหยุดชดเชยช่วงเทศกาลสงกรานต์มาหยุดกันในวันที่สี่และวันที่เจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าหลายท่านน่าจะยังคงอยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่เป็นไรค่ะจะอยู่ไหนก็ตามคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากรายการคนหลังข่าวของเราได้ในหลากหลายช่องทางไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่การติดตามรายการสดจากหน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะสามารถที่จะติดตามเราได้ผ่านทางเพจ Facebook รายการคนหลังข่าวรวมถึง YouTube ด้วยซึ่งก็แน่นอนละค่ะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามเป็นคลิปย้อนหลังหลากหลายบทสนทนาที่พูดคุยกันกับแขกรับเชิญและแหล่งข่าวของเราในขณะเดียวกันก็จะมีการสรุปข่าวสั้นๆให้คุณผู้ชมได้ตามกันเพียงแค่หนึ่งนาทีผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยนะคะวันนี้หลากหลายเรื่องราวที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ตามกันแล้วหนึ่งในนั้นหนีไม่พ้นเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นไปตามความคาดหมายณเวลานี้เนี่ยอินเดียพุ่งทะลุแซงหน้าบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อสูงสุดอันดับสองของโลกได้แก่อินเดียค่ะเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปรากฏว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นของอินเดียมีเกินกว่า เก้าหมื่น คนคุณผู้ชมคะแล้วตัวเลขผู้เสียชีวิตอินเดียเองก็ยังคงมีตัวเลขหลักพันคนในขณะที่สหรัฐอเมริกาบราซิลเขาอยู่ที่หลักร้อยคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีรายละเอียดมานำเสนอกันเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ในประเทศไทยที่มีความวิตกกังวลใจกันกับกรณีของดีเจที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังคงหาคำตอบว่าติดจากใครติดมาจากไหนแล้วในเวลานี้เนี่ยมีผู้ที่สัมผัสกับดีเจรายนี้ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงต่ำเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะในขณะเดียวกันไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะตามกันเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะคุณผู้ชมคะกับมุมมองแนวความคิดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญการประชุมร่วมรัฐสภาจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ กันยายนเพื่อพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นท่าทีของรัฐบาลฝ่ายค้านเขามีมุมมองอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนำโดยคนแรกเลยอาจารย์วันชัยสอนสิริแล้วตามมาด้วยคุณคำนูนสิทธิสมานที่บอกว่าเห็นด้วยที่จะให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วพร้อมที่จะให้มีการอัดตัดอำนาจของสว กับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะได้พูดคุยกันกับคุณคำนูนสิทธิสมานนะคะว่าเอาเป็นว่าล่าสุดนะเวลานี้เนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร เพราะเห็นว่าสวอิสระเขามีการตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะกันมา มีทั้งหมดประมาณหกสิบ คน วันพรุ่งนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาเขาจะมีการหารือกันถึงท่าทีว่าเขาจะวางบทบาทของตนเองอย่างไรบ้าง แล้วในประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวกลุ่มนี้มีความคิดแบบไหนจะแก้อะไรบ้าง นอกเหนือจากอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ ส่วนเรื่องของภัยธรรมชาติก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ตามกันช่วงแรกนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกันก่อนแล้วกันสำหรับพายุที่มีชื่อว่าไห่เฉินนั่นเองค่ะพัดเข้าไปที่ประเทศญี่ปุ่นคือก่อนหน้าที่เจ้าพายุลูกนี้จะพัดถล่มญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อไหมคะซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนี่คือแบบสินค้าเกลี้ยงชั้นวางเลยอ่ะเพราะว่าประชาชนกังวลใจว่าเขาจะไม่สามารถออกจากบ้านได้นะคะพายุลูกนี้เข้าถล่มทางตอนใต้ของญี่ปุ่นเมื่อวานถึงแม้ว่าการเป็นพายุไต้ฝุ่นจะอ่อนกำลังลงขณะที่เคลื่อนตัวเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่นแล้วเปลี่ยนเส้นทางออกสู่ทะเลทางทิศตะวันตกแต่ว่าสำนักงานรับมือภัยพิบัติแห่งชาติของญี่ปุ่นเขาก็มีการยกระดับเตือนภัยพายุเป็นระดับสี่ระดับสูงสุดเลยโดยชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นก็เตือนประชาชนบนเกาะโอกินาวาและเกาะคิวชูทางภาคใต้ของประเทศว่าต้องอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูงสุดค่ะทาง เอ็น เอช เค เปิดเผยว่าทางการญี่ปุ่นมีคำสั่งอพยพประชาชน หนึ่งล้านแปดแสน คนในพื้นที่ประสบภัยส่วนประชาชนอีก ห้าล้านหกแสน คนได้รับคำแนะนำให้อพยพซึ่งไม่ใช่การบังคับนะคะพร้อมกันนี้เนี่ยเขาก็มีการร้องขอว่าให้หลีกเลี่ยงสถานที่หลบภัยที่แออัดถ้าเกิดทำได้จะได้ลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า บางศูนย์นี่จำเป็นต้องปฏิเสธรับผู้อพยพเพื่อรักษาการเว้นระยะห่างทางสังคมประชาชนบางส่วนเขาเลือกที่จะเข้าพักในโรงแรมใกล้เคียงเพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำอพยพค่ะสำนักงานอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ผลกระทบจากไฉเหินจะทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นประวัติการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดปัญหาดินถล่มหรือทำให้แม่น้ำขนาดใหญ่เอ่อท่วมรวมถึงให้ระวังลมแรงคลื่นสูงและน้ำขึ้นจากพายุที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างในพื้นที่ต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้กับปากแม่น้ำมีการรายงานว่าพายุลูกนี้ทำให้ต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินเกือบ ห้าร้อยห้าสิบ เที่ยวและกระทบกับการเดินรถไฟรวมทั้งมีรายงานไฟฟ้าดับในบางพื้นที่ของเกาะโอกินาวาและที่จังหวัดคาโงชิมะค่ะพยากรณ์อากาศทำนายไว้ว่าเจ้าพายุลูกนี้เนี่ยน่าจะเคลื่อนตัวขึ้นเหนือและผ่านชายฝั่งตะวันตกของเกาะคิวชูก่อนจะมีการเคลื่อนตัวถึงคาบสมุทรเกาหลีช่วงเช้าวันนี้นี่แหละค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยนะคะกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงเกิดคำถามขึ้นตกลงแล้ว ดีเจวัย สามสิบเจ็ด ปีติดเชื้อมาจากไหนติดเชื้อมาได้อย่างไรแต่เอาเป็นว่าในเบื้องต้นก่อนแล้วกันณเวลานี้เนี่ยมีผู้ที่สัมผัสกับดีเจรายนี้เกือบ หนึ่งพัน คนค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะเห็นตัวเลขสูงขนาดนี้แต่ก็ยังโชคดีนะที่ผู้ที่สัมผัสกับดีเจรายนี้เรายังไม่เจอว่าใครติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค มีการรายงานข้อมูลผู้สัมผัสผู้ต้องขังดีเจที่ติดโควิด สิบเก้า ตัวเลขนี้ขยับขึ้นทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขล่าสุดเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบ คนนะคะ แบ่งออกเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ความเสี่ยงต่ำ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คนตรวจหาเชื้อแล้ว ห้าร้อยสิบหก คน ไม่พบเชื้อ ห้าร้อยสิบสาม คน และรอผล สาม คน จริงๆวันก่อนดิฉันก็เห็นตัวเลขก็เหมือนกับงงหน่อยเหมือนกัน เพราะว่าวันก่อนอะที่อธิบดีกรมควบคุมโรคมีการรายงานข่าว บอกว่ากลุ่มความเสี่ยงสูงมี หนึ่งร้อยสี่สิบ คน แต่ไปไปมาๆเมื่อวาน กลุ่มความเสี่ยงสูงตัวเลขลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า คนซะงั้นนะคะ ตอนนี้ที่บอกไปบอกว่าเขารอผลเนี่ยกลุ่มที่รอจะมีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกจะเป็นบุคคลในครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้ง หก คน ซึ่งผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อค่ะ กลุ่มที่สองเป็นคอนโดมิเนียมที่บ้านสวนทน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน อันนี้เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดผลตรวจไม่พบเชื้อศาลอาญาเป็นจุดที่สามนะคะ มีจำนวนผู้สัมผัส สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบสี่ คน ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ผลตรวจยังไม่พบเชื้อ โรงพยาบาลราชทัณฑ์มีจำนวนผู้สัมผัส หก คน ก็ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดค่ะ ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางจะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ เจ็ดสิบหก คน เสี่ยงสูง ยี่สิบสี่ คน เสี่ยงต่ำ ห้าสิบสอง คน มีการนัดเก็บตัวอย่างส่งตรวจในวันที่ แปด และวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ส่วนกลุ่มผู้ต้องขังที่นอนห้องพักเดียวกัน สามสิบหก คน ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเลย ตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อ รอตรวจซ้ำในวันที่ แปด และวันที่ สิบหก กันยายนเช่นเดียวกัน ส่วนกลุ่มที่ หก นะคะ เป็นผู้ต้องขังในรถคันเดียวกัน ถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้ง แปด คน และผลตรวจไม่พบเชื้อแต่อย่างใดค่ะ ส่วนร้านอาหาร สาม วัน สอง คืนสาขาพระราม สาม มีจำนวนผู้สัมผัส ยี่สิบสอง คน เสี่ยงสูง สี่ คน เสี่ยงต่ำ สิบแปด คน ยังตรวจไม่พบเชื้อร้านอาหาร สาม วัน สอง คืนสาขาพระราม ห้า มีจำนวนผู้สัมผัส หกสิบ คนค่ะ แบ่งออกเป็นเสี่ยงสูง ยี่สิบห้า คน เสี่ยงต่ำ สามสิบห้า คน ยังตรวจไม่พบเชื้อ ส่วนที่ร้านอาหาร First Cafe ถนนข้าวสาร มีจำนวนผู้สัมผัส สิบห้า คน เสี่ยงสูง สอง คน เสี่ยงต่ำ สิบสาม คน ยังไม่พบเชื้อ ถนนข้าวสารมีจำนวนผู้สัมผัส หนึ่ง ร้อยสิบสอง คน เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดเลยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมคะไปเจอปัญหาการใช้บริการร้านที่ผู้ติดเชื้อรายนี้ทำงานเป็นดีเจ เพราะว่าจากประวัติผู้ป่วยบุคคลและสถานที่ที่เกี่ยวข้องพบว่าไม่ได้มีการคัดกรองวัดอุณหภูมิละเลยเรื่องของการสวมหน้ากากและการเว้นระยะห่างทางสังคมให้บริการกันแบบแก้วร่วมสาบานด้วยอะค่ะ คือดื่มแก้วเดียวกัน แล้วก็มีการทิปด้วยการชงเครื่องดื่มให้พนักงานในร้านดื่มอีกต่างหาก มีการละเลยการลงทะเบียนไทยชนะ พบข้อมูลการลงทะเบียนครั้งล่าสุดวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อันนี้นี่คือเป็นข้อมูลที่รายงานออกมาเมื่อวานนี้ แต่นอกจากนี้เนี่ยพบว่าดีเจรายนี้ได้มีโอกาสไปเดินห้างสรรพสินค้าด้วย เดี๋ยวต้องตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีผู้ที่สัมผัสเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกกี่คนด้วยกันนะคะอ่ะจากเรื่องในประเทศไทยช่วงนี้เดี๋ยวไปดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศแล้วกันไปดูกันที่ออสเตรเลียค่ะ เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเมืองเมลเบิร์นต้องทำการขยายระยะเวลาของการล็อกดาวน์ออกไปอีกนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการขยายระยะเวลาของการล็อกดาวน์เนี่ยแต่มาตรการหลายๆอย่างที่เขาคุมเข้มก็ถือว่าผ่อนคลายลงเมื่อเทียบกันกับช่วงของการล็อกดาวน์ก่อนหน้านี้ โดยสำนักข่าว บี บี ซี มีการรายงานนะคะว่าทางการรัฐวิกตอเรียในประเทศออสเตรเลียเขาออกคำสั่งขยายมาตรการล็อกดาวน์คุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมืองเมลเบิร์นเมืองเอกของรัฐวิกตอเรียออกไปอีกสองสัปดาห์จนถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ จากเดิมที่เขาประกาศมาตรการล็อกดาวน์ถึงวันที่ สิบสาม กันยายน เพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ยังไม่ลดจำนวนลงมากเพียงพอมุขมนตรีของรัฐวิกตอเรียอย่างแดเนียลแอนดรูส์บอกเลยว่ามาตรการล็อกดาวน์เมืองเมลเบิร์นซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสองในออสเตรเลียจะดำเนินไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน แต่ว่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เล็กน้อย ก็คาดการณ์กันว่าทางการจะเริ่มค่อยๆคลายมาตรการล็อกดาวน์ลงตั้งแต่เดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทางการของรัฐวิกตอเรียมีการสั่งล็อกดาวน์เมืองเมลเบิร์นรอบสองตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคมด้วยการสั่งปิดร้านค้าและสถานประกอบกิจการทั้งหมดในเมือง รวมทั้งประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกบ้านในยามวิกาล เนื่องจากเมลเบิร์นกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบสอง พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่สูงขึ้นและมีผู้เสียชีวิตในเมลเบิร์นคิดเป็นร้อยละเก้าสิบของจำนวนผู้เสียชีวิตในออสเตรเลียค่ะ จากเรื่องของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้กลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบแล้วว่าในเวลานี้เนี่ยสมาชิกวุฒิสภาหรือสวค่ะเขามีการตั้งกลุ่มกันขึ้นมาใหม่ เป็นกลุ่มสวอิสระนะคะ ตัวเลขกลมๆในเวลานี้ประมาณ หกสิบ คนด้วยกัน ในวันพรุ่งนี้ แปด กันยายนช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกากลุ่มนี้จะมีการประชุมหารือกันเพื่อที่จะกำหนดทิศทางการเคลื่อนไหวหลังจากนี้ต่อไป จะมีจุดยืนในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรบ้าง โดยความเคลื่อนไหวณเวลานี้นะคะ คือจะมีทั้งสมาชิกวุฒิสภาที่เห็นด้วย และที่คัดค้านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มสวอิสระที่เป็นการรวมกลุ่มกันของสวกว่า หกสิบ คน ที่ส่วนใหญ่จะเป็นพลเรือนไม่มีทหารตำรวจ มีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ แนวทางของกลุ่มนี้เนี่ยเขาเห็นตรงกันว่าเขาสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะ แต่ว่าอยากจะให้มีการแก้ไขแบบเป็นรายมาตรา พร้อมให้แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยกเลิกอำนาจสวในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภากลุ่มนี้ก็บอกถึงแนวทางของกลุ่มว่ามีความชัดเจนค่ะ สนับสนุนให้แก้ไขรัฐธรรมนูญกันแบบรายมาตรา ไม่ใช่การตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เพราะมองว่าสสรที่มาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจริงๆ แต่เป็นเงาสสทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยังคงปัญหาความขัดแย้งแถมยังสิ้นเปลืองงบประมาณอีกต่างหาก แล้วก็ไม่ขัดข้องด้วยถ้าเกิดจะมีการแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสวโหวตนายกรัฐมนตรี เพราะเห็นว่าหมดความจำเป็นที่จะให้สวมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้กลุ่มสวอิสระจะมีการประชุมกันเพื่อหารือถึงแนวทางในการแก้ไข คาดว่าคงจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมานะคะ ว่าจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแนวทางใด เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพขึ้นมาแวบๆนะคะ ท่านพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภาอีกท่านหนึ่งที่บอกกับผู้สื่อข่าวไว้ว่า เชื่อว่าวุฒิสภาคงให้เป็นเอกสิทธิ์ของสวแต่ละคนในการลงมติในการประชุมร่วมรัฐสภา ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ว่าสุดท้ายแล้วจะรับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระแรกหรือไม่ ย้ำเลยว่าไม่ขัดข้องถ้าหากว่าจะแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจสวในการโหวตนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเกิดจะไปถึงขั้นตัดสวออกจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ หรือปิดสวิตช์สวทั้งระบบคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วจะทำให้รัฐธรรมนูญเดินต่อไปไม่ได้ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีแล้ว พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองความคิดเห็นของคุณคำนูนสิทธิสมานต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญล่าสุดสักครู่เดียวค่ะ
ดูแลทุกคนขนาดนี้ทำไปทำไมเหรอคะ บางที บางคำถามก็ไม่ต้องการคำตอบ ถ้าเขาทำให้โดยไม่หวังผลตอบแทน
กาแฟมาแล้วครับ
ลูกค้าน่ารัก ธุรกิจก็ดี ถ้าไม่มีที่เก็บเงินน่ะ กระจายมาที่บัญชีเพื่อน ๆ ก็ได้นะ
เงินอยู่กับพวกคุณผมก็ไม่ได้ดอกเบี้ยเหมือนฝากกับธอสดิครับ ฝากเงินกับธอสเนี่ยเขาได้ดอกเบี้ยสูง เงื่อนไขก็ดี ดูนี่ครับ แอปพลิเคชัน จี เอช บี แอล Control ชีวิตยุคใหม่ให้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินชำระเงินกู้ ดูใบเสร็จ ผมมีที่เด็ดมากกว่านี้ นี่คือสลากออมทรัพย์ธอสดอกเบี้ยดี ยังใช้เป็นมรดกได้อีกด้วยนะครับ
รออะไรกันล่ะ ไปธอสกัน
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยให้คนไทยมีบ้าน
สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสองของรายการคนหลังข่าวช่วงนี้คุยกันกับคุณคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาค่ะสวัสดีค่ะคุณคำนูนคะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนสอบถามคุณคำนูนอยู่ในกลุ่มสวอิสระประมาณหกสิบคนด้วยไหมคะ
ไม่ได้อยู่ครับ
ค่ะแล้วความคิดเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญของคุณคำนูนกับสวอิสระเหมือนต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ไม่ทราบครับก็คือว่าผมชัดเจนว่าความคิดของผมเนี่ยเห็นชอบด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองประเด็นก็คือการแก้รายมาตรา
ค่ะ
ในกรณีนี้ต้องรวมมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีของ สองร้อยห้าสิบ สวไว้ด้วย
ค่ะ
สองก็คือเห็นด้วยกับการแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ตั้งสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ
ค่ะเป็นสองประเด็นหลักๆเลยของคุณคำนูนณเวลานี้
ใช่ครับ
ค่ะแล้วรายละเอียดของการแก้เพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่ทราบครับเพราะว่าในขณะนี้เนี่ยที่ยื่นเข้ามาแล้วเนี่ยก็เป็นร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
เป็นการแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้มีการตั้งสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
หลักการใกล้เคียงกันมีแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยก็อาจจะมีร่างแก้ไขรายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อำนาจเลือกนายกของ สองร้อยห้าสิบ สวเนี่ยเข้ามาจากหนึ่งก็คือจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ซึ่งเขาสามารถใช้สสพรรคเดียวเนี่ยเซ็นเสนอเข้ามาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วอีกร่างหนึ่งก็น่าจะเป็นร่างของท่านสสสาธิตวงศ์หนองเตย
ค่ะ
ซึ่งทราบจากข่าวว่าทางพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลจะมาร่วมเซ็นด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าร่างที่จะเข้าสู่การพิจารณาในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้จะมีทั้งสองประเด็นก็คือแก้รายมาตราเน้นมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตัดอำนาจเลือกนายกของ สองร้อยห้าสิบ สว อีกประเด็นหนึ่งก็คือแก้สองห้าหกเพื่อให้เกิดการตั้งสสรยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
ในส่วนของผมเห็นด้วยทั้งสองประเด็น
ค่ะ
เหตุผลนั้นผมก็ได้ชี้แจงแสดงเหตุผลผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ของผมไปแล้ว ส่วนของสวท่านอื่นจะเป็นกลุ่มหรือเป็นรายบุคคลอะไรเนี้ยก็เป็นสุดแท้แต่วิจารณญาณของท่านครับ
ค่ะ คุณคำนุนคะ การแก้รายมาตรากับการแก้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย สรุปให้ฟังหน่อยว่าในมุมมองของคุณคำนุนบทสรุปจะออกมาต่างกันอย่างไรบ้าง
คือผมคิดว่าการแก้รายมาตราเนี่ยเอ่อมันก็สามารถที่จะทำได้ แต่ผมเข้าใจว่าทางสสเขาเองเนี่ยก็อาจจะยังไม่ตกผลึกชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจจะแก้กี่ประเด็นกี่มาตรานะครับ อย่างเป็นต้นว่าเรื่องระบบการเลือกตั้งเนี่ยการคงไว้แบบเดิมเลือกบัตรใบเดียวเนี่ย
ค่ะ
พรรคการเมืองบางพรรคเขาก็ได้ประโยชน์
ค่ะ
กลับไปใช้แบบเดิมคือเลือกตั้งบัตรสองใบเนี่ยพรรคการเมืองอีกบางพรรคก็อาจจะได้ประโยชน์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความชัดเจนนักตรงจุดนี้แต่ประเด็นรายมาตราผมว่าที่ชัดเจนที่สุดและผมว่ามาตราเดียวเนี่ยก็ก็จะตอบโจทย์ของความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้ได้เกินกว่า
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
ก็คืออำนาจเลือกสวของอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีของ สองร้อยห้าสิบ สวครับถ้าตัดมาตรา
ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง ออกเนี่ยนะครับผมผมเชื่อว่าทุกๆฝ่ายเห็นด้วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เอ่อ ทำไมถึงตัดสินใจให้แก้ในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง คะ อะไรเป็นตัวจุดประเด็น สำหรับคุณคำนวณเองอ่ะ
คือ
เพราะว่าโดยปกติคนจะรู้สึกว่าสวไม่น่าจะยอมตัดหรือว่าลดอำนาจตัวเอง
สำหรับผมเองนะ ก็เราเป็นสวเพื่ออะไรครับเพื่อคงอำนาจของตัวเองหรือเพื่อความสงบสุขของบ้านเมืองเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยมาจากคำถามเพิ่มเติมในการลงประชามติเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจตนารมณ์ในขณะนั้นเนี่ยก็คือเพื่อต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยในช่วง ห้า ปีแรกของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเพื่อให้เกิดความสงบสุขของบ้านเมืองและที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อให้การปฏิรูปประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือเจตนาซึ่งคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อหรือจะคิดว่าเป็นข้ออ้างเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งก็สุดแท้แต่แต่ก็ต้องยอมรับว่าแม้จะผ่านประชามติมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ถูกโจมตีมาโดยตลอดว่าการที่ให้ สองร้อยห้าสิบ สวชุดแรกเนี่ยนะฮะซึ่งคสช.แต่งตั้งเนี่ยมาเลือกนายกแล้วก็ปรากฏว่าไปเลือกอดีตหัวหน้าคสช.ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแม้จะทำด้วยความเจตนาดีอะไรอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
แต่ก็ถูกตั้งคำถามในเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองค่อนข้างมากนะครับแล้วผมก็ถามตัวเองว่าณวันนี้เนี่ยเมื่อเวลามันผ่านไปหนึ่งปีเศษเนี่ย การปฏิรูปประเทศมันเดินหน้าไปได้แค่ไหน ความสงบสุขมันเกิดขึ้นในบ้านเมืองจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ต้องตอบในขณะนี้ว่าการปฏิรูปประเทศเนี่ยเดินหน้าไปได้แบบช้ามากในขณะนี้ก็มีการปรับแผน และการปฏิรูปประเทศด้านสำคัญสำคัญต่างๆที่กำหนดว่าจะต้องให้เสร็จตามกำหนดก็ไม่เสร็จเลยเวลามาแล้วหนึ่งปีสองปีอย่างเรื่องตำรวจเรื่องการศึกษาก็ไม่เสร็จ
ค่ะ
หรือการปฏิรูปด้านอื่นๆที่กำหนดไว้ว่าต้องเสร็จ สัมฤทธิผลภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมว่าอีกไม่นานก็ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ หก เมษายนนะครับ
ค่ะ
ก็คงไม่เสร็จอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไอ้ฐาน
อืม
อ้างอิงความชอบธรรมที่ต้องมีมาตรการพิเศษที่คงไว้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่ามันหมดไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญเองเนี่ยนะครับก็เป็นที่พิสูจน์มาแล้วว่า
อย่างอืม ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเนี่ยแม้ว่าจะได้รับการเลือกจากสวด้วยเนี่ยนะครับแต่ไม่สามารถจะบริหารประเทศชาติได้ถ้าไม่ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเพราะฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องคงมาตรา
ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง ไว้อีกต่อไปครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังฟังซุ้มเสียงอะค่ะ เราจะมีคนที่เห็นด้วยแบบนี้ ถึง แปดสิบสี่ คนไหมคะ
อ๋อไม่กล้าประเมินเลยครับ
ค่ะ ดูท่าทีพอจะบอกได้บ้างไหมอะคุณคำนูน เพราะถ้าเกิดว่าไม่ถึงแปดสิบสี่คนมันก็ไม่มีโอกาส
ก็ก็ต้องต้องต้อง ต้องเป็นหน้าที่ของคุณณัชชาวีแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ต้องไปถามแต่ละท่านถ้าท่านจะตอบนะฮะเพราะผมถือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเคารพ สิทธิในการใช้วิจารณญาณตัดสินใจของเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ที่ผมประกาศออกไปเนี่ยก็เป็นการแสดงเจตนารมณ์ส่วนตัวของผม
อา
ในสภาวะที่บ้านเมืองกำลังมีความขัดแย้งขนาดหนักผมก็ไม่แน่ใจว่าการแสดงออกไปเนี่ยจะช่วยอะไรได้มากหรือเปล่าแต่เมื่อแสดงเจตนารมณ์ออกไปแล้ว
ค่ะ
ถ้า ได้มีการ อภิปรายได้มีการลงมติเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้จริงผมก็จะทำตามที่ผมประกาศเป็น
อืม
สัจวาจาออกไปครับ
ค่ะ อ่า การแก้รายมาตรากับการแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก เอาเข้าจริงๆเนี่ย เอ่อ ทางคุณคำนูนให้น้ำหนักแบบไหนมากกว่ากันเหรอคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยผมเห็นว่าจริงๆนะ แก้มาตราเดียวคือตัดมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ออกไปเนี่ย
ค่ะ
มันตอบโจทย์ความขัดแย้งทางการเมืองได้ผมว่าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรืออาจจะเกินครึ่งด้วยซ้ำไป
อา ค่ะ
เพราะว่าไอ้การแก้ สองร้อยห้าสิบหก ให้มีการสสรตั้งสสรเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย สมมุติว่ามันผ่านนะคุณณชาวี
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาอีกผมว่าปีครึ่งเป็นอย่างต่ำอ่ะกว่าจะเห็นหน้าเห็นหลัง
อา
มันก็ใช้เวลาและที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยปราศจากกรอบเลยเนี่ยนะครับมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันและที่สำคัญก็คือผมว่า รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับถ้าเราไม่คิดว่าใครร่าง ร่างในยุคใครเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คิดเฉพาะเนื้อหาในส่วนที่เป็นบทถาวรไม่ใช่บทเฉพาะกาลนะ
ค่ะ
ผมว่า หลายบทหลายมาตรายังใช้ได้ครับ แล้วก็มีเจตนาดีที่ต้องการให้การใช้เงินแผ่นดิน
อืม
เป็นไปด้วยความรอบคอบ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้นั้น
ค่ะ
แล้วก็ มีมาตรการในการ ปราบ การทุจริตมากพอสมควร ที่สำคัญก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆซึ่งเป็นกฎหมายลูกที่จะต้อง หมดสิ้นไปเมื่อรัฐธรรมนูญฉบับเก่ามันหมดไปเนี่ยนะฮะต้องยกร่างใหม่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ล้วนเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่มีบทเข้มข้น ที่เกี่ยวกับการปราบการคอร์รัปชันเรื่องการดำเนินคดีในศาล คดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ คุณคำนูนคะสุดท้ายสั้นๆแล้วกัน มีคนแสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะมันเกี่ยวไหมกับการที่สวบางส่วนออกมาเห็นด้วยให้แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นเพราะว่าต้องการที่จะลดกระแสการชุมนุมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ
การตอบสนองความต้องการของประชาชนไม่ใช่สิ่งที่ถูกหรอกครับ ถ้าเผื่อว่ามีการเรียกร้อง เรื่อง เอ่อให้มีการตัดอำนาจของสวในการร่วมเลือกนายกเนี่ย มีมาโดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่บังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ โอเคขณะนี้ มีกระแสการชุมนุมเกิดขึ้นแต่เราไม่ได้เอากระแสของการชุมนุมนั้นมาเป็นตัวการตัดสินของเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดการตัดสินใจใดๆก็ตามแต่ ที่จะทำให้ความขัดแย้ง ในบ้านเมืองโดยเฉพาะนอกรัฐสภาลดลงแล้วให้มาเป็นการถกเถียงการต่อสู้ทางความคิดกันในสภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่สิ่งที่ดีกว่าหรือครับ
ค่ะได้ค่ะชัดเจนค่ะวันนี้ขอบพระคุณข้อมูลนะคะคุณคำนูนโอกาสหน้าคุยกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณคำนูนสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาเอาละค่ะ สิบนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีพักไปติดตามข่าวสั้นกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดทั่วโลกและที่อินเดียเป็นอย่างไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ไต้ฝุ่นไห่เฉินถล่ม